โครงสร้างที่สําคัญนะในการเสริมสร้างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเล็บเป็นกล้ามเนื้อกระดูกทุกอย่างต้องใช้โปรตีนหมดไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่โปรตีนมาสำคัญอันดับหนึ่งสวัสดีครับโคชอันสวัสดีครับดรเตอ์แพครับดีบมากเลยครับในที่ที่ได้มีโอกาสมาเจอโคชอันตตวเป็นเป็นเลยนะครับครับต้องบอกว่าอยากจะให้โคชอันเนี่ยช่วยอธิบายให้พวกเราฟังหน่อยว่ารีแฮบโคชเนี่ยจริงๆแล้วคือทำหน้าที่ช่วยอะไรคนบ้างครับผม ครับผมรีแฮบโค้ดนะครับก็เป็นเกี่ยวกับการออกกาลังกายเฉพาะทางนะครับอย่างเช่นผู้สูงวัยคนท้องนักกีฬาหรือคนที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บแล้วก็ออฟฟิศซินโดมนะครับผู้สูงวัยนะครับผมเขาอาจจะมีปัญหาทางด้านกระดูกพุนนะครับทีนี้การออกกำลังกายทั่วไปอ่ะมันอันตรายกับเขาก็ต้องแบบมีรีแฮบโค้ดซึ่งเข้าใจภาวะผู้ป่วยที่เป็นกระดูกคุนว่าอะไรควรจะต้องระวังและอะไรควรจะต้องเสริมให้กับเขาคนที่เป็นออฟฟิศซินโดมครับคือเขาไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว เขาต้องเก่งต้องยกบ่าอยู่ตลอดเวลาครับทีนี้เนี่ยกล้ามเนื้อบงบ่ามันก็เลยหดเก่็งนะครับผมมันเลยทําให้เขาเนี่ยไม่แข็งแรงเพราะว่า Pretty. มันหดอย่างเดียวเวลาเราจะใช้กล้ามเนื้อแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องยืดหดยืดหดแต่ทีนี้เนี่ยมันหดอย่างเดียวเลยนะครับมันก็เลยแบบเกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นทีนี้เนี่ยวิธีการออกกำลังกายจะช่วยรักษาได้ยังไงครับวิธีการออกกำลังกายเนี่ยเวลาเราเกิดการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อต้องยืดหดยืดหดระหว่างที่มันยืดหดเนี่ยมันเอาเลือดเข้าไปเลี้ยงนะครับ เลือดก็จะต้องมีออกซิเจนและสารอาหารเข้าไปเลี้ยงด้วยนะครับผมทีนี้เนี่ยสารอาหารเนี่ยก็จะไปรักษาตรงที่บาดเจ็บให้มันหายนะครับแต่ว่าการที่เราจะไปออกกำลังกายให้มันโดนจุดตรงนั้นได้ก็ต้องอาศัยโค้ชผู้เชี่ยวชาญก็จะเป็นรีแฮบโค้ชนะครับเรียกว่าเป็นการที่จะช่วยซ่อมร่างให้กับคนผู้อย่างนี้ได้ไหมครับพูดว่าซ่อมร่างก็ได้ครับเพราะว่าคนที่มาเนี่ยคือเขามีปัญหาและมีปัญหาที่นี่เนี่ยกินยามันไม่หายนะครับผมต้องใช้การซ่อมแล้วการซ่อมของเราเนี่ยคือการออกกําลังกาย ยิ่งขยับยิ่งมูฟมากเท่าไหร่ร่างกายยิ่งแข็งแรงนะครับผมแต่ว่าจริงๆมันก็จะมีเรื่องของอาหารที่จําเป็นมากๆด้วยเหมือนกันใช่ครับผมไม่แน่ใจว่าทางโค้ชอ่านเนี่ยแนะนําเรื่องการรับประทานอาหารยังไงให้กับคนที่มาปรึกษาบ้างครับครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะให้เขาทานอาหารหลักเนี่ยครับก็คือให้ครบห้าหมู่ก่อนนะครับผมแต่สิ่งที่คนไทยเนี่ยมักจะมีปัญหานะครับก็คือว่าเรื่องของโปรตีนครับโปรตีนของเราเนี่ยร่างกายเราต้องการตอนนี้นะครับคือต้องการเนี่ยอย่างน้อยๆนะก็คือว่า 1กรัมต่อหนึ่งน้ำหนักกิโลก็หมายความว่าถ้าอย่างผมสมมติว่าผมน้ำหนัก55กิโลผมก็ต้องกิน55กรัมของโปรตีนต่อวันใช่ครับซึ่งโครงสร้างที่สำคัญในการเสริมสร้างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเล็บเป็นกล้ามเนื้อกระดูกทุกอย่างต้องใช้โปรตีนหมดไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่โปรตีนมาสำคัญอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยไปทานโปรตีนแต่ทีนี้เนี่ยโปรตีนเนี่ยเขาไปทานพวกหมูพวกเนื้อแดงพวกไข่บางคนกินไม่ไหวมันเยอะ เยอะแล้วก็ไขมันเยอะด้วยนะไขม,<ร>มันเยอะด้วยนะใช่ครับยิ่งบางคนก็อาจจะกลัวเรื่องของมะเร็งนะครับใช่ครับสารก่อมะเร็งในเนื้อสัตว์ก็จะมีเป็นสิ่งที่คนกังวลกันเยอะใช่ครับผมก็จะเจอลูกค้าเนี่ยมาถามว่าโคตดอันเราจะทําไงดีมีน้ําหนักเนี่ยของตัวเองหกสิบกิโลต้องไปดั้งกินโปรตีนแบบโอ้โห เออเนื้อ100กร,รัมเนี่ยให้โปรตีนแค่30เองนะฮะต้องกินแบบเยอะมากผมก็ก็แบบว่าเอาอย่างนี้ไหมลองเป็นพวกโปรตีนที่เป็นแพนเบสดูเ,เพราะว่ามันเป็นโปรตีนแบบธรรมชาติย่อยง่ายแล้วก็กินเข้าไปเนี่ยถ้าเรากินแบบพวกเนื้อแดงอะไรเยอะตับไตทํางานหนักแต่เรากินแบบโปรตีนที่มาจากพืชเนี่ยมันย่อยง่าย ก็เลยแนะนําให้ลูกค้าเนี่ยไปกินโปรตีนด้วยก็ค,คือพวกโปรตีนที่ได้จากพืชหรือว่าพวกแพลนเบสนะครับเรียวกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเทรนดที่กําลังมาในสําหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพก็จะหาโปรตีนได้จากพวกถั่วต่วางๆใช่ไหมครับใช่ครับธัญพืชต่างๆก็จะให้โปรตีนสูงเหมือนกันคือเวลาเราจะให้ลูกค้ากินอะไรเนี่ยมันต้องดูว่า,าไลฟ์สไตล์เขาเป็นไงด้วย<ม>เขาจะต้องไปนั่งหาถั่วอ,อัลมอนด์กี่เมด็ดไอ้นุ่นกีเ่เม็ดไอ้น่นกี่เม็ดเนี่ยโอ้โหมันลาบากมาก ครับลูกค้าก็จะท้อ uh huh. แล้วก็จะตอนหลังก็ทําได้แป๊บเดียวแล้วก็จะเลิกทําไปถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยมีตัวเลือกที่มันชมง่ายดื่มง่ายอาจจะเป็นทางเลือกใหม่ที่มันดีก็ได้นะครับ